เรามาพูดถึงข่าวลือที่ เมสซี่จะกลับไปอยู่กับรังเก่าเนาะเราเคยคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้ย้อนไปนิดนึงคือเราพูดว่าเฮ้ยเมสซี่เนี่ยนะเขาเตรียมโรงเรียนที่บาซ่าไว้ให้บาซ่าบาร์เซโลนาได้กันนะเออเออเขาเตรียมโรงเรียนไว้ที่บาร์เซโลนาไว้ให้กับลูกๆเขาถูกปะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่อเว้ยเรื่องก็คือวันนี้มันมีข่าวออกมาว่า เจ้าบุญทุ่มเขาพูดถึงข่าวลือที่จะดึงเมสซี่กลับรังเก่า คือมาเตอูอาเลมานี ผู้อำนวยการของบาร์เซโลนาออกมาพูดถึงข่าวลือว่าสโมสรกำลังจะเตรียมคว้าตัวลีโอนเอ่อเมสซี่มาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ชาวสตาร์อาร์เจนตินากำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้นะพอหมดซัมเมอร์ก็จะมีเรื่องแบบข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นข่าวที่เราต่อเนื่องกันมาตลอดเลยของ เมสซี่ อืม ตลอดช่วงนึงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีข่าวหน้าหูเหลือเกินเกี่ยวกับอนาคตของเมสซี่ที่กำลังจะหมดสัญญากับ ปารีสแซงต์แชร์แมงว่าเจ้าตัวจะกลับมาท้าแข้งในสเปนโดยมีบาร์เซโลนาที่พร้อมจะอ้าแขนรับสู่รังเดิมอีกครั้งหนึ่งทุกคนจะจดจำได้นะก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวว่าอุ๊ยเขากับพ่อไปซาอุใช่ปะที่ตอนนั้นก็บอกว่าโอ้โหมึงต้องไปเล่นให้ลีกซาอุแน่ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ก็บอกว่าก็มีข่าวว่าเฮ้ยเขาพาลูกไปเข้าโรงเรียนที่บาร์เซโลนาอ่าข่าวก็มาแบบนี้ถูกปะแล้วก็อันนี้ผู้อำนวยการมาเตมาเตอูอาเลมานีเนี่ยเขาก็บอกมาแล้วนี่ว่า ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว เราเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยด้วยซ้ำไป เออเขาพูดแบบนี้นะเฮ้ยไม่ได้ติดต่อดีไม่บอกว่าไม่รู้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 ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะเออคือต้องบอกว่าเขาบอกว่าอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องปกติของเมสซี่นะที่จะกลับมาที่สเปนเขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าเขามักใช้ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยสองสามวันเป็นประจำเราไม่มีการติดต่อหรือพูดคุยอะไรกับเขาทั้งนั้นอืมหลังจากนั้นนะที่ตกเป็นข่าวเอาก็อย่างที่ลุงทำเนี่ยแหละก็คือเอาข่าวทุกข่าวมาเชื่อมโยงกันนะหลายสำนักข่าวมองว่าเออก็คงเป็นไปได้ยากจริงๆที่เจ้าบุญทุ่มเนี่ยจะคว้าตัวเอ่อแข้งดีกรีแชมป์โลกกลับมาอีกครั้งเนื่องจากปัญหาด้านการเงินที่สะสมรวมถึงค่าเหนื่อยมหาศาลที่เมสซี่ เอ่อจะทำให้บาร์เซโลนาต้องใช้เงินมากกว่าที่เพดานที่ลาลิก้ากำหนดไว้อีกอ่ะโอเคเราเข้าใจได้ในส่วนของตัวเงินนะมีเรื่องของเพดงเพดานอะไรพวกนี้เราก็ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่เดี๋ยวเราจะย้อนความกันไปนิดนึงว่าเฮ้ยยังไงมันเกิดอะไรขึ้น อ่าอ่าในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงย้อนกลับไปนะตอนนี้นะที่เขาอยู่นะเมสซี่อยู่ทีมนี้นะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีประจำลีกเอิงเลย <laughs> โอ้โหไม่แปลกใจเลยนะเออก็เซ็นสัญญาสองปีนะสองปีก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็จะปีประมาณ ปีเอ่อปีอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนนะหกสี่หกห้าหกก็โอเคสองปีก็ครบ ขอบครบแล้วนะครบแล้วนะ ค่าตกค่าเหนื่อยของเอ่อของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ให้เนี่ย คือตกราวๆ สามสิบล้านบาทต่อสัปดาห์ ฟังไม่ผิดนะ สามสิบ ล้านบาทต่อสัปดาห์ สามสิบ ล้านเนี่ยกูต้องหาเงินทั้งชีวิตได้หรือยังกูยังไม่มั่นใจเลย แต่เขาได้เงินค่าเหนื่อยคือ สามสิบ ล้านบาทต่อสัปดาห์ หกแสนห้าหมื่น ปอนด์พูดง่ายๆประมาณนี้ สามสิบ ล้านบาทต่อสัปดาห์ อืม โอ้โห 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 ถ้าถามว่าไม่ได้พูดถึงค่าตัวนะ เอาได้พูดค่าเหนื่อยนะ เพราะว่าคนฉันมองว่าค่าตัวเนี่ยมัน มันก็เท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วเราย้อนกลับไปเดี๋ยวขออนุญาตย้อนนะ จะได้เห็นว่าเออถ้าจ่ายค่าเหนื่อยขนาดนี้ขนาดนี้มันเหมาะสมไหมที่เมสซี่จะย้ายทีมกลับมา อ่า เมื่อกี้คือ หกแสนห้าหมื่น ปอนด์นะ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เออเพื่ออยู่บาร์ซ่า ในตอนที่อยู่บาร์ซ่า ตอนที่กำลังจะหมดสัญญาเว้ย เมสซี่ต้องลดค่าเหนื่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะอยู่บาร์ซ่าต่อ เพราะเขาไม่มีตังค์ ไม่มีไง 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 ไม่รู้จะทำยังไงไง เออบาร์เซโลนาเขาตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะ ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะ พยายามหาทางต่อสัญญาฉบับใหม่กับลีโอเนลเมสซี่ ดาวยิงอาร์เจนตินาให้ได้ หลังจากหมดสัญญาในเมื่อวันปีไหนวะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นแหละ แล้วก็ไปเข้ากับลีกใหม่ก็คือที่ลีกเอิงปารีสแซงต์แชร์แมงนะ เพราะว่าเนื่องจากบาร์ซ่ายังเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยให้กับทีมตามกติกาลาลิก้าไม่ได้ ที่ไม่ได้ไม่ให้ไม่ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินนะ แบบไม่มีเงินให้ไม่ใช่ แต่มันมีเรื่องของเพดานที่แบบว่าคุณจะซื้อตัวค่าตัวเท่านี้เท่านี้เกินนี้ไม่ได้นะ แบบนี้นะ อืม อย่างว่าแหละเจอคนเก่งก็ลำบากนะ ซื้อไม่ได้ก็มีอย่างนี้เนี่ย ดังนั้นถ้าหากว่าเมสซี่จะเซ็นเพื่ออยู่ต่อกับบาร์ซ่า เขาต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจาก สองจุดสี่ ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ โอ้ อ๋อ อ๋อ สองจุดสี่ ล้านปอนด์ เหลือ สี่ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ก็หลายสิบล้านบาทนะ แต่ย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ เขาได้ค่าเหนื่อยจากปารีสแซงต์แชร์แมงคือ หกแสนห้าหมื่น ใช่ไหม อ่า ห่างกันอยู่ประมาณสักเหยียบเหยียบ เอ่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์เลยทีเดียว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์เป็น เป็นเงินหลายบาทมากถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะที่เมสซี่ก็เลือกที่จะออกจากตรงนี้แล้วก็ไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ไม่ได้พูดถึงในส่วนของมูลค่าตัวนักเตะนะ แต่เรามาพูดถึงในส่วนของราย ราย รายสัปดาห์ที่เราต้องเสียกัน มาก็ว่ากันไป ดูทรงแล้วย้อนกลับมาอีกนิดนึงในส่วนของข่าว อ่า ก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย เขาไม่มาหรอก ถูกไหม อ่ะ ไอ้เจ้าบุญ ไอ้เจ้าบุญทุ่มเนี่ย เจ้าของ เจ้าของ เอ่อ บาร์เซโลนาบอกว่า เฮ้ย เมสซี่เขาไม่มาหรอก เขาไม่เคยติดต่อกันเลยนะ จะมาได้ไง และอย่างเขามาสเปนก็ไม่เห็นแปลกเลย เพราะว่าเขาก็เป็นคนแถวนี้เขาจะมาเที่ยวมาอะไรก็เรื่องของเขาสิ ก็ไม่ติดอะไร ไม่ได้คุยอะไรกันเลย แต่ข่าวที่ผ่านมาลุงบอกไปแล้วว่าเขามาหาโรงเรียนให้ลูก เขาหาโรงเรียนให้ลูกอยู่ที่นี่ โรงเรียนนะมึง ไม่ใช่แบบว่ากูเรียนที่นี่หนึ่งเดือนแล้วย้ายไปอีกที่นี่หนึ่งเดือนไปอยู่นี่หนึ่งเดือน โรงเรียนต้องเรียนต่อเนื่อง นั้นหมายความว่าไง หมายความว่า มาเตอูอาเลมานีเนี่ย น่าจะโกหกเราแล้วล่ะ ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะกลับมาจริง และมีโอกาสที่จะลดค่าตัวจริง จาก สี่แสนแปดหมื่น มีโอกาสที่จะได้แหละ น่าจะได้ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์จริงๆ ต่อสัปดาห์นะ คิดว่าใช่ คิดว่าไม่ผิด คิดว่าไม่ผิดดูทรงแล้ว เราน่าจะโดนหลอกแหละจากผู้อำนวยการของบาร์เซโลนาอ่ะใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มา อันนี้คือสิ่งที่ลุงคิดถึงที่ลุงพูด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า